เลขเก้าเหรออาจารย์
เลขเก้าเขาเรียกพระเกศ
อืม
อ่าเลขเก้าคือเลขของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ข้อดีคนที่มีเลขเก้า
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล
อ๋อ
คอยช่วยเหลือแบบทางอ้อมและทางตรง
ครับ
ข้อเสีย ถ้าไม่อยู่ในศีลในธรรมซวยหนักกว่าเดิม
โล
เวลาขึ้นเราขึ้นบันไดใช่ไหมครับทีละขั้นคนพวกนี้ขึ้นบันไดเลื่อน
ถูก เอาเดี๋ยวไม่สบายสบาย
แต่เวลาลงลงลิฟต์
โอ้โห ลงลิฟต์เร็วด้วย
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นคนมีเลขเก้าพื้นฐานให้จำอาจารย์เลยนะครับมันสวดมนต์ใส่บาตรบ่อย
อ่า ครับ ขึ้นเร็วก็ลงเร็วได้เหมือนกัน
ๆลงเร็วกว่า
อ่า
ขึ้นบันไดเลื่อนเองแต่ลงลงลิฟต์เลย
อืม
จะเร็วกว่าด้วยดังนั้นเนี่ยสังเกตดีๆคนใช้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าเก้าอย่างที่ออกให้นัดอ่ะหรือคนที่ลงท้ายเก้าเก้าหรือคนมีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขเก้าหรือเก้าเก้าเนี่ย ถ้า เข้าอบายไปในลักษณะของอโคจรเยอะ
ครับ
ไม่ไม่สวดมนต์ไม่สนใจเรื่องเวรกรรมความดีความชั่วอย่างเงี้ย
อืม
ดวงตกเร็ว